สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้ากับฮั่งเส็งบ่ายนะคะ ตัวเด่นก็คือ0กับ3ตัวรองก็คือ8กับ1นะคะ ก็0 0 0 1 0 3 0 4 0 6 0 8 3 0 3 1 3 3 3 5 3 8 8 0 8 1 8 3 8 5 8 8 1 0 1 1 1 3 1 5 1 8 1 9 3ตัวก็8 1 5 3 8 1 8 8 5 0 8 8 0 3 3 380นะ ถ้าจะจับคู่ก็จับตรงนี้เลย30 03 31 13 81 18จับหันเอานะคะ เอามาซื้อบ่ายด้วยเด้อเช้า ซื้อ VIP ด้วยนะ ต่อไปฮั่งเส็งบ่าย ตัวเด่นก็คือ8 7กับ9ตัวรองก็คือ1กับ5 70 71 73 75 77 79 91 93 95 97 99เน้นรูดตัวเด่นเอาเด้อ ตัวรองก็คือ1 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 5 1 5 3 5 5 5 7 5 9 7 5 9 9 7 1 9 1 3 1 5 3 7 5 1เนาะ จับคู่ก็9 7 7 9 9 1 1 9 9 5 5 9 5 7 7 5 5 1 1 5นะคะ อย่าลืมมาไปซื้อเช้าด้วยนะ เอาตัวเด่นซื้อ VIP เด้อ หรือจะจับคู่ซื้อเอาก็ได้เนาะ ไม่ต้องหมดเงินเยอะนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe ให้นะ จับคู่เอาเด้อ มันถึงไม่เปลืองเงินเยอะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นมาไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ